ก็แล้วแต่ผู้ปกครองนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราก็จะเอาตรงนี้ไปพัฒนาโรงเรียน นะครับ หลักๆเลยก็คืออย่างห้องหอประชุมเนี่ยครับห้องหอประชุมเนี่ย อย่างดีนะครับ เวลาพวกเราเข้าไปใช้กิจกรรมต่างๆ ประชุมผู้ปกครอง หรือว่าใช้ทำกิจกรรมในห้องหอประชุมเนี่ยนะครับ ก็จะได้
เออ
มีความสะดวกสบายมากขึ้น
ยังมีว่ามา
นะครับ
ค่ะก็ คือเราก็อยากให้ผู้ปกครองนะคะได้ใส่ใจเรื่อง
อ๋อ
การเรียนของนักเรียนนะคะในเมื่อมาเรียนห้อง gifted แล้วนะคะ
4 โมงเออ
ผู้ปกครองก็จะเห็นว่าบรรยากาศโดยรวมนะคะ
อ๋อ4 โมงเย็น เออ
อันนี้คือห้อง gifted ที่นักเรียนจะได้เรียน
แล้วแบงค์อยู่ไหนอะแบงค์อยู่ไหน
จริงๆจะมีสภาพเป็นแบบนี้เลยนะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่เสร็จแล้วพี่โทรหา
ก็คือจะมีคอมพิวเตอร์ให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้านะคะจาก มีคอมพิวเตอร์ให้แล้วก็มี หลักสูตรเรียนที่นอกเหนือจากเด็กห้องเรียนปกตินะคะแล้วก็ อาจจะมีการนะคะเพราะว่าหรือไม่ก็อาจจะเรียนเสริมในช่วงเย็นจะเรียนมากกว่านักเรียนห้องอื่นๆนะคะอาจจะเรียนถึง9คาบนะคะอันนี้ขอเรียนผู้ปกครองไว้ก่อนนะคะ ก็ เดี๋ยว